มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 นะคะ 19 ถึงวันที่ 25 เนาะนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงท่านที่เกิดวันศุกร์มาดูกันนะคะ การเงินการงานความรักท่านที่เกิดวันศุกร์ สัปดาห์นี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะ วันศุกร์ว้าว ข่าวดีเรื่องงานนะคะแต่เจ้าตัวช่วงนี้จะสื่อกับวิญญาณได้หรือไม่ก็ฝันแปลกนะคะ ฝันแปลกฝัน หรือไม่ก็มีเรื่องน้อยใจนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ ดูไพ่ก่อนเราจะได้พูดทีเดียว แต่ว่ามีเรื่องดีแน่นอนนะคะ เกี่ยวกับการเงินนะ1 2 3 4 7 8 9 10โอเค คุณจะได้ข่าวดีแน่นอนถ้าสำหรับท่านที่เจ็บป่วยอยู่นะ บอกเลยนะ ท่านที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ คุณจะแข็งแรงขึ้นนะ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์นะ หรือไม่ก็ท่านก็จะได้ติดต่องานเกี่ยวกับคนที่ทำงานอยู่ในเครื่องแบบเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองนะ ท่านจะได้ เกี่ยวข้องกับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองรวมทั้งความรักด้วยนะ คนโสดคุณก็จะเจอคนในสายงานทำงานเกี่ยวกับตำรวจทหารกฎหมายนะคะ ผู้พิพากษานะคะ คุณจะเจอคนที่พูดน้อยต่อยหนัก แต่ว่าจริงใจนะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอแน่ในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณอาจจะน้อยใจแฟนนะคะ น้อยใจแฟน ช่วงนี้แฟนพูดแบบ ไม่ถูกใจเรานะคะ เหมือนเขาพูดแบบไม่รักษาน้ำใจ แฟนเราอาจจะเป็นคนพูดตรงเกินไปทำให้คนวันศุกร์น้อยอกน้อยใจนะคะ หรือไม่ก็กลางคืนช่วงนี้จะนอนไม่ค่อยหลับ ระวังภูมิแพ้ด้วยนะ น้ำเลือดน้ำหนองภูมิแพ้สัตว์เลี้ยงในบ้านจะเจ็บป่วยนะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะ แต่จะเป็นข่าวดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ งานออนไลน์งานเสริม งานคุณจะพุ่งแรงนะคะ ในสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ใครที่ทำงานออนไลน์อยู่ลงลุยเลยนะคะ เห็นไหมคุณจะมีโชคด้วยนะคะ สิ่งที่คุณรอจะสมหวังนะคะ นะคะ จะสมหวัง แต่คนวันศุกร์นี้น้อยใจจริงๆแหละ น้อยใจลูกหลาน น้อยใจเพื่อนฝูง น้อยใจบริวารนะคะ เหมือนไม่ได้ดังใจเรารวมทั้งน้อยใจคนรักด้วยนะ อย่าคิดเยอะนะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะ เพราะว่าสิ่งดีๆเข้ามา ตำแหน่งเจ้านาย ตำแหน่งพ่อ ตำแหน่งเพื่อนรักนะคะ เขาจะมีของกินของฝากมาให้คุณยื่นยึดมิตรไมตรีให้กันนะคะ คุณจะเจอคนดีด้วยนะ ช่วงสัปดาห์นี้จะเจอมิตรดีนะคะ เพื่อนดีนะ เห็นไหม อาจจะได้ไปกินเลี้ยงนะคะ ไปตึกสูงๆ ไปที่หรูหรานะคะ ไปที่สวยๆงามๆนะคะ ส่วนคนโสดแน่นอนจะมีคนเข้ามานะคะ เจอกันแบบฟุกๆ แล้วก็ถูกใจด้วยนะคะ คนทางไกลด้วยนะคะ คนวันศุกร์แฟนคุณนะคะ อาจจะพูดไม่เพราะก็จริงแต่สัปดาห์นี้เขาจะมีของกินของฝากติดไม้ติดมือมาฝากคุณนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ตอนนี้คนวันศุกร์ความในใจอยากทำอะไรรู้ไหมอยากทำบุญนะคะ เป็นคนใจบุญสุนทานมาก เป็นผู้หญิงที่สวยและยังจิตใจงดงามนะ คนวันศุกร์ ตำแหน่งบ้านของกินล้นบ้านเลยหรือเปล่าตอนนี้นะคะ ดูสินะคะ มีความสุขมากตำแหน่งบ้านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางดีด้วยนะคะ เอาโชคเอาลาภมาให้ด้วยนะคะ ความในใจคุณอยากมีเงินเยอะๆ คุณอยากเป็นเศรษฐีคุณจะได้สมใจ เพราะว่าสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะ คนวันศุกร์เห็นไหมสมใจ จะได้เพื่อนดีมิตรดีหรือไม่ก็ ภายในวันที่ 26 25 นี้ คุณจะได้นัดเพื่อนไปกินไปเที่ยวไปฉลองความสำเร็จ สิ่งที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จในอนาคตอันใกล้นะคะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆ สุขภาพและระวังเรื่องเดียวคือภูมิแพ้กับนอนน้อย นอนไม่หลับ ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ จะหายป่วยนะคะ เดี๋ยวก่อน สื่อนำโชค ยังไม่บอกเลขหน้าไพ่เลยนะคะ เลขหน้าไพ่มี1มี2มี1มี2นะคะ มี1มี2มี9ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มี3สีนำโชคของคุณในสัปดาห์นี้นะ ท่านที่เกิดวันศุกร์สีฟ้าเลยสีเจ้าของ วันเลยนะคะ สีฟ้านะคะใช้ได้สีแดงติดต่องานนะคะ หรือไม่ก็นะคะ สีเขียวเกี่ยวกับการเงินติดต่อ เกี่ยวกับการเงินใช้สีเขียวนะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ อ๋อ สัปดาห์นี้รู้สึกว่านะคะ ทุกคนจะ ดวงดีกันหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรน่าระวังเลยนะ สุขภาพก็ระวังแค่เรื่องภูมิแพ้นะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงในบ้านจะเจ็บป่วยนะคะ การเงินดีนะคะ สิ่งที่หวัง สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ ขอให้คุณทำต่อไปสำเร็จแน่นอนนะสำหรับท่านที่เกิด วันศุกร์นะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลุยอยู่ทุกวันนี้มันจะส่งผลให้คุณในอนาคต คุณจะสำเร็จนะคะ ขอให้โชคดีนะท่านวันศุกร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้นะคะเฮงๆปังๆอย่างที่ไพ่บอกนะ วันศุกร์นะ